ของผมคนเดียวใช่ไหมฮะ อ่ะเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมก็มีเพราะเธอคือรักแรกนะครับแล้วก็เรื่อง Cooking Crush นะครับอีกเรื่องหนึ่งผมยังไม่ พูดเลยพูดได้เลยใช่ไหม แล้วก็มีเรื่อง Only Friends ครับ ที่นี่
ทำไมฮอตขนาดนี้คะนีโอ
ว่างครับ
แต่เดี๋ยวจะไม่ว่างแล้วสิ
ใกล้จะไม่ว่างแล้วครับบอกเลยปีนี้เมื่อยขามากฮะ
เอาเรื่องแรกก่อน
ไม่ใช่เดินขึ้นบ่อยนะครับคือนั่งนานนะปีนี้นั่งนานนะซีรีส์เยอะมาก
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกเรื่องอะไรนะคะ ทีละเรื่องเลย เอาเรื่องแรก
เพราะเธอคือรักแรกครับ
เรื่องนี้คือเรารับบทอะไรยังไงบ้างคะนีโอ
รับบท ชื่อเต่านะครับเป็นเพื่อนในกลุ่มของ ดิวกับพรีมนะครับคือเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเรื่องนี้มีประมาณนักแสดงหลักประมาณ5คนนะครับเราก็ แอบชอบนางเอกครับ ใช่แอบชอบนางเอก feeling เหมือนพระรองอะไรประมาณนี้ครับก็ feeling แอบชอบนางเอกแล้วก็ตามจีบนางเอกอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ใช่ครับ
อันนี้คือพลิก character เยอะไหมคะสำหรับเรื่องนี้ของเรา
สำหรับเรื่องนี้ค่อนข้างไม่พลิกเยอะครับแต่ไม่ได้เล่นแบบตลกแต่ไม่ได้เหมือนตัวจริงมากที่แบบว่าตลกปกฮาจนเกินไปอะไรแบบนี้ครับไม่เหมือนตัวจริงมากครับ
แสดงว่าเรื่องนี้เน้นหล่อเหรอคะหรือว่ายังไงไม่ตลก
ไม่ หล่อเหมือนเดิมครับไม่ใช่หมายถึงว่า ไม่ได้แบบ เล่นเข้มจนเหมือนเรื่องคาดหรืออะไรแบบนี้ครับยังเล่นเป็น feeling น่าโทษครับไม่หลุดอะ feeling น่ารัก cute ๆอยู่ครับไม่ได้เล่นหล่อแบบอันนี้เลยก็มีความตลกมีความน่ารักอยู่ครับใช่
อะอย่างนีโอมาด้วยบทต้องบอกว่าตลกเนาะตลอดพอมาเป็นโทนเนี้ยเปลี่ยน mood กังวลไหมหรือคาดหวัง
คือเรื่องนี้ครับไม่ คือด้วยความที่มันเป็นโรแมนติกแบบโรแมนติกแล้วก็มี comedy นิดนึงอย่างเงี้ยเราก็มาใน way ตลกเราก็คิดว่าถูกแล้วแล้วก็ แต่คาดหวังแค่ว่าจะไม่ให้ตลกเหมือนแบบเรื่องที่ผ่านๆมาแค่นั้นครับ
ค่ะ
พยายามลดความตลกอย่างเงี้ยเหรอคะเรื่องนี้ต้อง
จะเป็น
เออ
ลดลง
อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะตลกอีกแบบหนึ่งเราจะไม่ได้เล่นแบบซ้ำเหมือนเดิมๆเหมือนปลาบนฟ้าหรือว่าต่างๆที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ยเราจะ
แบบมีความละมุนหน่อย
ใช่เราจะแบบลดเพิ่มลดอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบให้มันต่างกับเรื่องอื่นให้มากที่สุดเพราะว่าเรารับบทตลกเยอะเราก็ต้องเล่นให้ต่างอีกให้เยอะครับใช่
ต้อง work เยอะไหมคะต้องเวิร์กช็อปเยอะไหม
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าน่าจะเวิร์กช็อปเยอะใช่ครับแล้วก็ต้องเรียนการแสดงเพิ่มนิดนึงเพราะว่าปีหน้าหนักนิดนึงครับใช่
ก็คือเรียนการแสดงสำหรับ3เรื่องที่เรารับเลย
ใช่สำหรับ3เรื่องที่เรารับเราต้องเตรียมตัวหนักนิดนึงครับเพราะว่าค่อนข้าง แตกต่างมากแล้วก็ฉีกมากก็มีครับใช่
ทำไมถึงอยาก challenge ตัวเองขนาดนั้น
ผมรู้สึกว่า ผมเหมือนแค่อยากตอบแทนคนดูครับแล้วก็อยากให้แบบ คนเชื่อเราด้วยว่าเรา ทำได้เราสามารถแตกต่างได้เราไม่ได้เล่นเป็นตัวเองอยู่ทุกๆเรื่องแล้วเราอยากให้คนดูได้เลยที่มันแตกต่างแบบ คือคนดูเห็นเราถ้าเปลี่ยนแปลงคนดูจะเซอร์ไพรส์คนดูจะแบบ อะไรประมาณนี้ใช่แล้วอยาก challenge ตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรพวกนี้มันสนุกด้วยเวลา เราทำแล้วมันเห็นผลอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วอยาก challenge ตัวเอง
แสดงว่าปีหน้าแฟนๆคือจะได้เห็นตลอดทั้งปีหรือเปล่า3เรื่องขนาด
ถ้ามันไม่ on ชนกันก็น่าจะเห็นตลอดทั้งปีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อย่างนี้ก็คือเตรียมตัวว่าปีหน้าจะเตรียมตัวเป็นหนุ่มฮอตแล้วสิคะ
ปีหน้าเหรอครับ
เห็นกันทั้งปีเลย2023
ก็นีโอก็อยากครองจอครับ อยากครองจอแบบ
ความคาดหวังใช่ไหม
ไม่อยากให้แฟนๆลืมครับ
คลองจอและคลองใจด้วยเหรอคะ
ครองใจอันนี้เป็นแฟนไปตัดสินเลยนะครับแต่ผมก็หวังว่าถ้าครองจอแล้วก็อยากครองใจด้วยนะครับใช่เรื่องที่2ก็เรื่อง Cooking Crush นะครับก็เป็นซีรีส์ comedy แล้วก็ซีรีส์แบบสดใส น่าจะ feeling คล้ายๆแบบ ปลาบนฟ้าประมาณนี้ที่มันสดใสน่ารักอะไรดูแล้วมีความสุขใช่ครับเรื่องนี้ก็
ได้เป็นตัวเอง
ได้เป็นตัวเองครับเรื่องนี้ถือว่าถอดสมองเล่นกันเลยทีเดียวครับเรื่องนี้ถอดสมองเล่นเลย
สมองเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าเราเรื่องนี้มันค่อน character ค่อนข้างเป็นตัวเองแบบ มากๆก็เลยแบบโอเคเรื่องนี้แต่ก็ทำเต็มที่นะครับทุกซีนถ้ามันเป็นซีนดราม่าหรืออะไรก็พยายามเต็มที่ใช่แต่เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นตัวเองรู้สึกว่า
ค่ะแต่มันมีความยากอยู่ในนั้นเพราะเล่นเป็นตัวเองตลกแต่ว่ามันต้องต่างกันไปนีโอก็ต้องทำการบ้านเยอะ
ใช่มันก็ต้องต่างก็ต้องทำการบ้านให้มันต่างจากเรื่องก่อนๆที่เราเล่นหรือให้พยายามให้มันต่างกับตัวเองที่สุดใช่ครับ
เหนื่อยไหมอ่ะมันดูยากอยู่นะพอคุณพูดมามันก็ยากพอสมควร
ผมว่ามันไม่ยากมากครับสำหรับตัวผมใช่
พอได้เป็นตัวเองอยู่
พอได้เป็นตัวเองอยู่เดี๋ยวมีตัวเองในบางมุมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ เพราะคนเราผมคิดว่ามันจะมีหลายหลายหลายด้านมุมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราแค่เอาเลือกอีกด้านมาแสดงแสดงแสดงอะไรเงี้ยใช่แต่เราก็ต้องไปหาหรือไปทำการบ้านกับบทให้มันเยอะอะครับใช่
ค่ะอีกเรื่อง ฝากเลย
ฝาก ให้ติดตามเลยค่ะ
อันนี้นะครับผมพูดมาขนาดนี้มันซีรีส์น่าดูขนาดนี้แล้วความพยายามของผมก็มากขนาดนี้นะครับก็ ฝากแฟนๆทุกคนนะครับติดตามและคอยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ทั้งแบบทั้งหมดทั้งทุกผลงานที่ผมเล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Cooking Crush เพราะเธอคือรักแรกแล้วก็จุดๆๆเดี๋ยวรอดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
เรื่องนี้บอกเลยว่าแซ่บไม่ไหว
เอ้ยจะ
spoil เบาๆว่าแซ่บไม่ไหว
อันน่ะ
ไม่ใช่นีโอด้วยเรื่องนี้ใช่ครับ
โอเคนี่อีกประเด็นหนึ่งลูก หลายคนแซวว่าหล่อขึ้นไปทำอะไรมาดูแลตัวเองหล่อขนาดนี้
บางทีคนเขาบอกว่าเฮ้ยโตขึ้นแล้วหล่อขึ้นหรือเปล่าอะไรจริงๆไม่ใช่นะครับไปทำหน้ามาฮะ <laughs> หล่อขึ้น ล้อเล่นครับก็ เราดูแลตัวเองด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าพอเราออกกำลังกายอย่างเงี้ย body ร่างกายมันดูเต็มขึ้นมันแต่ก่อนเราผอมๆมาดูห่อๆ
คุณดูบึกขึ้น
ใช่พอเราออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเอง กินน้ำวันละ8 ลิตรอะไรเงี้ยนอนวันละ9 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ครับก็เลยดูดีขึ้น
ได้ใช่ไหมคะ 9 ชั่วโมงยังถึงใช่ไหมคะตารางแน่นขนาดนี้ยังนอนได้9
อะไรนะครับ
9 ชั่วโมงเหรอ
ชั่วโมง
ไม่ถึงตารางไม่แน่นก็ไม่ถึง9ครับ
ไม่แต่เออจริงๆคือดูแลตัวเองมากขึ้นเพิ่มน้ำหนัก
<laughs> ใช่ดูแลตัวเองมากขึ้นครับเพื่อให้มันอาจจะสมบทบาทมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูดีมากขึ้นในกล้องด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ชอบแล้วชอบนีโอเวอร์ชันนี้ไหมคะหมายถึงตัวเองชอบ
ชอบเวอร์ชันนี้นะครับ ชอบตอนแบบตุหุ่น body อะไรประมาณนี้ครับใช่
มีคนทักเยอะไหมคะเพราะคุณดูแบบเป๊ะมากตอนเนี้ย
มีแต่คนทักว่าบึกขึ้นแน่นขึ้นอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
แสดงว่า feedback ดี
feedback ดีถือว่าแบบยิ่ง feedback ดีอย่างงี้กำลังใจในการทำต่อยิ่งเยอะเลยฮะ
อันน่ะ
ตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้จะเป็นนักกล้ามแล้วฮะ รู้สึกว่าช่วงนี้เล่นเพลินไปหน่อยครับเห็นแฟนๆเขาบอกโอ๊ยดีมากหล่อมากอ่ะก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ สักพัก สวรรค์ปีหน้าอาจจะมาอย่างนี้แล้วครับ
อ่าแต่เห็นแฟนๆแซวคุณอยู่ว่าหล่อขึ้น
อ่าใช่
happy
โอ้ happy มากเลยครับ โอ้เป็นคำชมที่ดีมากเลยครับ
อ่าก็แค่ดูแลตัวเองมากขึ้นเนาะ
ดูแลตัวเองมากขึ้นใช่ครับ
ครับ insert ได้เลยครับแป๊บนึงนะจึ๊กๆได้เลย
ได้ครับ
นีโอแป๊บนึงนะขอรูปหนึ่งหนึ่งสอง